สวัสดีค่ะเด็กๆนะคะ มาต่อกันใน part ที่สองแล้วนะคะ วันนี้คุณครูก็จะมาทบทวนเรื่องการนับจำนวนนับให้เด็กๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ อ่ะมาทบทวนดูข้อนี้กันนะคะ เด็กๆช่วยคุณครูป๊อปนับในใจหน่อยค่ะว่ามีส้มทั้งหมดกี่ผลนะคะ คุณครูจะให้เวลาสี่วินาทีค่ะ เริ่มค่ะ นะคะเด็กๆนับได้หรือยังคะ มีทั้งหมดกี่ผลคะ มาดูเฉลยพร้อมกันค่ะ อ่า มีส้มทั้งหมดหกผลนั่นเองนะคะ ลองมานับพร้อมกันค่ะ นะลองมานับพร้อมกันดีกว่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะคะ ถ้าใครนับได้หกผลแสดงว่าถูกต้องนะคะ หรือเขียนเป็นตัวหนังสือได้ว่าอะไรคะ ลองสะกดพร้อมกัน หอ โอก หก นะคะ มาดูข้อต่อไปค่ะ อ่ามาดูนะคะ มาดูตัวการ์ตูนกันค่ะว่ามีตัวการ์ตูนทั้งหมด กี่ตัวนะคะอ่ะเด็กๆช่วยคุณครูนับหน่อยค่ะ อ่า นับได้หรือยังคะ มีทั้งหมด ติ๊กตอกติ๊กตอก แปดตัวนะคะอ่ะลองมานับพร้อมกันนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะคะ สามารถเขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกก็ได้ หรือตัวเลขไทยก็ได้ หรือตัวหนังสือก็ได้ ลองมาสะกดตัวหนังสือพร้อมกันค่ะ ก แอ ด แปด นะคะ อ่ะทีนี้ เดี๋ยวคุณครูเนี่ย ให้เด็กๆนะคะ ให้เด็กๆเนี่ย ทำแบบฝึกหัดนะคะ แบบฝึกหัดที่สองถึงแบบฝึกหัดที่สี่นะคะ เด็กๆ stop ไว้ก่อน หยุดคลิปไว้ก่อนนะคะ แล้วไปทำแบบฝึกหัดก่อนนะคะ หรือจะปิดไปก่อนก็ได้ ถ้าทำเสร็จแล้วเราจะมาเฉลยกันต่อในคลิปนี้เลยค่ะ อ่ะ ไปทำแบบฝึกหัดก่อนนะคะ แล้วค่อยมาดูคลิปต่อนะคะ โอเค เด็กๆทำแบบฝึกหัดกันเสร็จแล้วใช่ไหมคะ ถ้าใครยังไม่เสร็จนะคะ หยุดไว้ก่อนเลย แล้วไปทำต่อให้เสร็จแล้วค่อยมาดูเฉลยนะคะ อ่ะ มาดูกัน มาดูแบบฝึกหัดที่สองกันเลยนะคะ อ่ะ มาดูข้อแรกนะคะ ข้อแรกนะคะ แตงโมมีทั้งหมดสองชิ้นนะคะ ข้อสองตอบหนึ่งนะคะ อ่ะ เด็กๆต้องดูนะ เราต้องเขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกนะคะ ถ้าใครเขียนเป็นตัวเลขไทยตัวหนังสือมายังไม่ถูกนะคะ ต้องแก้ไขเนาะ ข้อสามตอบเลขสามนะคะ ข้อสี่ตอบสี่ ข้อห้าตอบสองนะคะ มาดู ต่อนะคะ อ่ะมาดูต่อนะคะ ข้อหนึ่งนะคะ ตอบแปด นะคะ ข้อสองตอบหกนะคะ มีแก้วน้ำหกใบ ข้อสามตอบเก้า ข้อสี่ตอบ เจ็ด ข้อห้านะคะ มีดินสอหกแท่งนะคะ ตอบหก ข้อเจ็ดตอบสิบ ขอโทษค่ะ ข้อหกตอบสิบ ข้อเจ็ดตอบเจ็ดนะคะ ส่วนข้อสุดท้ายตอบห้านะคะเป็นไงคะ เด็กๆถูกกันไหมคะ ถ้าเด็กๆถูกก็สามารถให้ผู้ปกครองเนี่ยตรวจถูกหรือติ๊กถูกไปด้วยกันได้เลยนะคะ อ่า มาดูแบบฝึกหัดที่สี่ต่อนะคะส่วนแบบฝึกหัดที่สามเนี่ยเดี๋ยวคุณครูจะตรวจให้ตอนเปิดเทอมเนาะ มาดูแบบฝึกหัดที่สี่เด็กๆสามารถตรวจเองได้เลยนะคะ หรือว่าให้ผู้ปกครองที่นั่งอยู่ใกล้เนี่ยตรวจให้ได้เลยเนาะ มาดูข้อแรกนะคะ ข้อหนึ่งตอบหกนะคะ ข้อสองตอบ เจ็ด ข้อสามตอบ แปดนะคะ ส่วนข้อสี่ตอบเก้า ข้อสุดท้ายตอบสิบนะคะ จบแล้วแบบฝึกหัดที่สี่ ถ้าเด็กๆคนไหนยังไม่ได้ระบายสีนะคะ คุณครูป๊อปฝากให้ระบายสีให้สวยงามด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ